สวัสดีครับ ผมออสกิรติเทพทันนะครับ วันนี้ครับก็กำลังเดินทางเอารถ Isuzu Highlander ของผมตัวล่าสุดเนี่ยครับ เข้าไปที่ AC Power Thailand ครับ
โห โหเด็ดว่ะพี่ส้ม
อยากให้เขาช่วยปรับ performance ของรถเนี่ยให้แบบเจ๋งยิ่งขึ้นมาอีก
เฮ้ย
ตอนนี้ความเร็ว130ลองปล่อยมือดู
เฮ้ยบ้านะพี่ส้ม เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อนเดี๋ยว
ของเดิมดีแล้วเพราะว่าคันนี้มันเป็น 3.0 เราสบายอยู่แล้ว และผมใช้งานทุกวัน
ไปเลยครับ กดไปเลยครับกดไปเลยครับ
จริงเหรอพี่
กดไปเลยครับ กดไปเลยครับ
เจ็ ด
ไปเลยครับ
โอ้ยพ่อแก้วแม่แก้ว
ทีนี้เนี่ยบ้านผมอยู่เกษตรนวมินทร์กว่าจะไปถึง AC Power Thailand ที่ลาดหลุมแก้วค่อนข้างไกลนะครับ
จากเดิมเนี่ยมันมีความกระด้างของเขาตามที่เป็นรถแบบรถใช้งานแบบขนส่งอะนะพี่แต่พอมาเป็นเนี้ยมันใกล้เคียงกับเก๋งจัดๆเลยนะผมไม่เหนื่อยกับอัตราการเร่งของเขา
ครับ
เดินทางมีประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนี่ออกจากบ้านมาได้พักหนึ่งแล้ว คงสงสัยใช่ไหมทำไมผมต้อง ไปไกลถึงขนาดนั้น
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เราดูมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราอยากรู้ว่าใครจะสามารถ เป็นตัวจริงในการปรับ performance ของรถให้เราได้ พอใช้คันนี้ทุกวันไงใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็เลยแบบจนไปเจอ AC Power Thailand เจอพี่ส้มเช้งเนี่ยครับทดสอบรถของเพื่อนๆ
โอ้ย โอ้โหย โอ้โหย
พอทดสอบรถของเพื่อนๆเสร็จปุ๊บอ๋อก็โทรถามเพื่อนๆอีกว่าเฮ้ยพี่ เป็นยังไง อ๋อโอเคป่ะ จริงป่ะตัวจริงป่ะ
ไอ้ รถทำได้ขนาดนี้ โอ้โห
เฮ้ยโอเคเลยขนาดพี่ทำที่นู่นที่นี่มาแล้วนะท้ายสุดพี่ก็มาจบที่นี่แล้วก็ทีมรถตู้ของออที่ออใช้ประจำเขาก็ทำกันที่นี่เพราะฉะนั้นก็เลยบอกอ๋อโอเค
คืออันเนี้ยผมไม่กลัวแล้วว่าจังหวะคือแบบ ฉุกเฉินนี่มัน พี่
ไอ้ ผมก็เลยจะไปหา AC Power ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูครับว่าหลังจากที่ทำคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะเป็นยังไง
กูนี่เหงื่อออกมือไปหมดแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยทั้งมือทั้งเท้าเปียกเลยกูไม่ต้องตรวจ ATK แล้วเอากูไปโรงพยาบาลแล้วหัวใจจะวาย
เราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา แล้วเข้าไปดูใน ช่อง YouTube ของเขา ก็เห็นผลงานที่เขาทำไว้นะครับ คอนเทนต์ที่เขาทำไว้ก็ เป็นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์อย่างเราๆเนี่ยเวลาแก้ปัญหาแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การเดินทางเรายาวไกลครับ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เขาจะเจ๋งไหม เขาจะวิบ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 อยากเลย เดี๋ยวเจอกันครับ